พี่น้องจ๋ามาเบิ่ง
มากินของฝากจากญี่ปุ่น
ของฝากจากญี่ปุ่น อืม
เพื่อนลูกชายเพิ่นมาแต่ญี่ปุ่นมาฝากช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลต
ทางในเบิ่งเด้อมามาเบิ่งเด้อทางในมันสิมีหยัง
เป็นช็อกโกแลตพี่น้องจ๋า
มีน้ำเหล้าเลยพี่น้อง
มันเป็นเหล้าพี่น้องเบิ่งนะ
เอาอย่าสมกินเบิ่ง
เบิ่ง พี่น้องเนี่ย ใช่ล่ะเนี่ย ช็อกโกแลต นั่น
ใส่ก็ใส่หลายโพดส่งได้เกี่ยวหนึงหมดได้แล้วอะ
นั่นมี นั่นมีแอลกอฮอล์ข้างใน โอ้ย ง่วง อืมข่อยสิบ่เมาบ่ล่ะ
เมาคนสัตว์
อืมบ่งั้นพี่น้องน้ำเหล้าได้น่ะมันเหี่ย
เราแบบคล้ายๆรถแบกรถเลนเลยแหละ
อืม อืมกลิ่นหอมนุ่มอ่ะ
กินเหมือนแบกอ่ะ
ใช่
เข้าใจเฮ็ดเหรอวะ
อืม
เอาให้เชฟเอาไว้ให้เชฟชิมก่อน
อืม ช็อกโกแลตข้างในจะเป็น เป็นเหล้า ฉุนมากเลยเหล้าอ่ะ